สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันวันที่ 21 มิถุนายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 15 นาทีพี่น้อง ทุ่มหนึ่ง 15 นาทีเห็นบ่เนาะลูกอ๊อด หลายขนาดพี่น้อง ชุดก้อนนี่ก็หลายคือกันจังซี่แหละแต่ว่าเดสมอลเล่หมดพี่น้องเสียดายว่าซั่น อันนี้ได้มื้อที่ 4ได้แต่มื้อที่ ได้มื้อที่ 4ล่ะมื้ออื่นมื้อที่ 5มันจะลงมื้ออื่นนี่ล่ะ ถ้าผมมีเวลาเด้นี่ ช่วงนี้ผมยากซะเหลือเกินนะพี่น้อง ถ้ามีเวลาสิมาลงมื้ออื่นถ้าบ่มีเวลาก็มื้อฮื้อนะครับนี่ มื้อนี้วันที่ 20ไป 22 21บ่ล่ะ 21 20 19 18 17ผมเพาะวันที่ 17นะครับ นั่นเห็นมันกินกันนะตัวได้ตายก็เตะกันเลยนะพี่น้อง เริ่มไข่วานไข่วันที่ 18บ่ล่ะ18 19 20 21 4มื้อเต็มนะครับ พอวันที่ 17วานไข่วันที่ 18นะครับอันนี้ผมมาไข่ไก่ให้กินได้นี่ ไข่ไก่ต้มสุกไข่แดงเห็นมันพี่น้องข้างล่าง ผมไปซื้ออาหารมาบ่ทันเห็นป่ะ แล้วก็เอาอาหารไอ้หูลูกฮวกหว่านไว้เทิงๆให้เขากิน ผมมาลองเบิ่งมื้อเช้ากินหมดเลยเนี่ย ที่หว่านไว้เทิงๆเนี่ยจักหน่อยเขาก็เปื่อยแล้วก็ลงในน้ำเขาก็ดูดกินนะครับดูดกินจนหมดเลย บัดนี้ไข่มื้อนี้เขาก็ดูดกินคือกันนี่ค่อยๆดูดไปดูดมาก็เบิดคือกันพี่น้องเนี่ย เกลี้ยงมินลินเลยนะครับหลักสูตรใหม่ ปกติผมจะเอาอาหารปลาเด้อาหารปลาเล็กมาปั้นๆๆเขากินผมบ่มีเวลาไปซื้อ ผมเลยดัดแปลงเอาวันนี้ไปใส่มาแทนนะครับ เห็นบ่พี่น้องกัดกันดีดี ท่านฮวกกัดกันดีมันก็ดีนะครับกินกันดีมันก็ดีแข็งแรง ตัวน้อยก็ถือกัดไปกินไปตัวใหญ่ก็ใหญ่ไปนะครับ จาก10,000ตัว เหลืออยู่ 8,000 มื้อแรก มื้อที่สองเหลืออยู่ 6,000 มื้อที่สามมื้อที่สี่มื้อที่ห้าเหลืออยู่ 5,000 เหลือเครื่องหนึ่งพี่น้อง เอาไปมากเหลืออยู่ 3,000 ตัวจาก10,000นะครับเหลือซ้ำนี่แหละบ่เกินนี่ เหลืออยู่ 3,000 ตัวนี่โอ้ยสบายพี่น้องใส่ได้จาก10,000 ตัวนะครับ ถ้าจากแสนตัวก็เหลืออยู่ 30,000 ตัวนี่ก็ใส่ได้คือกันนะครับ อันนี้จักตัวบ่เนี่ย มันสิรอดบ่บุนะครับ นัดแรกบ่รอดเลย นี่นัดสองนี่เบิ่งสิเป็นจังไดนะครับ บ่แม่นว่าเฮาไข่ออกมาโอ้ไข่ได้เยอะแยะสบายใจบ่แม่นเด้พี่น้องรุ่นเป็นมื้อเด้พี่น้อง มื้อนี้สิรอดบ่ มื้ออื่นสิรอดบ่จังซี่นะพี่น้องรุ่นแต่ละมื้อแต่ละมื้อ นะครับ เฮาพยายามอย่าให้น้ำมันขุ่นพี่น้องอย่าให้น้ำมันเน่านี่ มื้ออื่นเฮาต้องฟ้าวออกบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อน่ะมื้ออื่นต้องผมสิหาเวลามาออกให้ได้นะครับ ถ้าเฮาบ่เพาะลงในบ่อน้ำนี่บ่ไว้ในบ่อน้ำมันสิตายนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันสิเน่า น้ำเน่านี่ตายเบิดนะพี่น้องบ่ยั่งเลยนะครับนี่ เห็นบ่พี่น้องอากลากอยู่นั่น ไต่ขึ้นไต่ลงกับแม่นเลยพี่น้องใส่ได้เลยนะครับฮวกน้อยอายุ 4 วัน พรุ่งนี้วันที่ 5นะครับ เนี่ย มื้อวันที่ 5 เนี่ย เฮาเอาลงเลย เอาลงสาใหญ่เลย เพราะว่าเฮาน้ำเฮามีจำกัดนะพี่น้อง สิเน่าก่อน น้ำเฮาสิเน่านะครับ เน่าย้อนเฮาให้อาหารนะ อันดับแรกให้อาหารหลายก็ตาย แต่เน่า หรือว่าถืกความร้อนแน่ เขาหนาแน่นแน่ก็เน่าตายกัน อันนี้ก็ถือว่าบ่หนาแน่นปานใดดอก ก็ใส่ได้อยู่ แต่ว่างวดก่อนหนากว่านี้พี่น้อง งวดก่อนได้สามขันพุ้นนะ งวดนี้ได้แค่ขันเดียว ขันนิดๆนะครับ บริวารใส่สองบ่อนะครับ บ่อนี้กับบ่อนั่นนะครับ ข้างๆกันนะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งบ่อนี้ บ่อนี้บ่หนาปานบ่อนั่นนะครับ บ่หนาปานใด บ่อนี้ เห็นบ่ห่างเลย เห็นบ่ห่าง นี่ เห็นไต่ขึ้นมาน่ะ แต่ว่าจักหน่อยก็มาอีกคือเก่า จักหน่อยก็หนาขึ้น หนาขึ้น เขาสิเห็นห้องไฟ เขาสิมาหาไฟนะพี่น้อง นี่ หลักสูตรของเขานี่ เห็นบ่ ทีแรกห่างๆ ได้ มันเริ่มมา เริ่มมา มาหาไฟนะครับ บ่อนี่ก็แข็งแรงดี ใหญ่ ใหญ่ไว มันห่างนะครับ แต่ว่าทางพุ้นบ่ห่างปานใด ทางพุ้น ตรงนี้มันน้ำลึกเลยห่างนะครับ นี่ลูกอ๊อด 4 วัน ลูกอ๊อดอายุ 4 วันนะครับ นี่ นับแต่มื้อหว่านไข่เลยนะครับ นี่ ใสแจ่มเลยพี่น้องน้ำ แต่ว่ามื้ออื่นเอาลงคือเก่า ต้องเอาลงภายในมื้ออื่นเขาสิรอด คันมื้อฮือนี่มีสิทธิ์เสี่ยงสูงนะครับ มื้อฮือมันจะเป็นมื้อที่ 5 โอ้ มื้อฮือมันจะเป็นมื้อที่ 6 นะครับ มันเสี่ยงสูง 4 มื้อ โอ้ 5 มื้อนี่เฮาสามารถเอาลงได้แล้ว เพราะว่ามันสิบ่รอดตาข่ายเขียว บ่รอดผ้าเขียวแล้วพี่น้อง ถ้าจัก 3 มื้อ 4 มื้อเฮาลงมันสูสีได้นี่ เผลอๆรอดผ้าเขียวออก บ่ยั่งเด้ เอาลงไปผมก็เคยอยู่ 2 มื้อ 3 มื้อผมเอาลงนะครับ ผมเอาลงเลย ผมว่ามันใหญ่แล้วพะนะ ปรากฏว่าเอาลงไปได้มื้อเดียว มื้อหลุดมาบ่ยังจักตัว ผมว่ามันไปไสบ่ได้ มันรอดผ้า รอดหนีหมดเลยพี่น้อง บ่ยังจักตัวเลย ผมยังงึดอยู่ว่ามันรอดได้วิธีใด ขนาดผมมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็รอดได้บ่ได้นะครับ รอดผ้าหนีหมดเลย บ่ยังนะครับ เห็นบ่ล่ะ มันเริ่มมาแล้วพี่น้อง เขาเห็นไฟเขาเริ่มมา บึ้มบึ้มมาหาไฟนะครับ เอา อันนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง เบิ่งพอหอมปากหอมคอ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์เด้อพี่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ